สวัสดีครับ ลงหญ้ามาเลนะครับหญ้ามาเลเซีย ใบใหญ่นะครับ ที่ลงเพราะว่าเขาทนแล้วก็ใบเขาใหญ่แบบนี้นะฮะ นี่ครับ ก็ให้ลูกค้านะครับ ใบใหญ่เนี่ยเขาเจริญเติบโตในแนวราบได้ดีนะครับ ทนแล้ง นะครับ ทนแล้งได้ดีนะครับ อากาศร้อนหรือร่มก็ได้นะครับ ก็เลยปลูกให้เขาแต่ว่า เริ่มต้นเนี่ยเราต้องดูแลเขาดีหน่อยสักสัปดาห์ให้เขาติดก่อนนะครับเขาถึงจะอยู่ทนนานนะไม่ใช่ปลูกแล้วปล่อยเลยนะครับ วิธีการก็คือเอา ดินเนี่ยลงพื้นนะครับ ดินปลูกนะครับ ผมใช้ดินปลูกสูตรหนึ่ง ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะครับ เป็นดินปลูกสำหรับหญ้านะครับ ต้นไม้นะครับ ธาตุอาหารก็เหมาะสมนะครับ ก็เอาลงเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพาชมกันอีกรอบนะครับเนี่ยฮะเกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ดินไปประมาณ4ถุงนะ4ถุงใหญ่นะครับ โอเคครับ